ครับสวัสดีครับเพื่อนๆช่องทนายสายเกษตรวันนี้ก็ จะมานะครับดำเนินการนะครับ ฉีดปุ๋ย นะครับทางใบ นะครับ ให้กับ ต้น ทั้งต้นฝรั่งต้น ชมพู่ต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ ผลไม้อีกหลายๆชนิดนะครับที่ผมปลูกอยู่ผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็จะมาดำเนินการฉีดปุ๋ยนะครับ
อันนี้นะครับเพื่อนๆก็
อ่าอันนี้ก็คือนะครับก็จะมี
ยาบำรุง
ยา ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเกล็ดก็คือมีปุ๋ยเกล็ดนะครับมีสารจับใบนะครับมีแคลเซียมโบรอนแล้วก็มี
ยาที่ใช้ก็มีแคลเซียม เก็บ ก็สารจับใบ นะครับแล้วก็
ยาบำรุงต่างๆนะครับที่
ยา
จะฉีดพ่น
ฉีด
นะครับให้กับทางต้น
ต้นฝรั่ง
ฝรั่งต้นมะม่วงนะครับ
ก็
แล้วก็
ใบ
ส้มโอแล้วก็จะมีต้นไม้ผลอื่นๆนะครับที่อยู่ในสวนข้างล่างนะครับผมส่วนนี้ก็คือถังฉีดเป้นะครับ
ก็ เป้ เป้สะพาย
ก็ผสมไว้เรียบร้อยแล้วในถังนะครับ
ร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้วผสมแล้วนะครับเพื่อนๆ
น้ำ
แล้วก็จะ
เติม
เตรียมการนะครับดำเนินการนะครับนั่นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นนั่นแหละครับลงไปฉีดนั่นนะครับทั่วครับ
การ
ทั่วสวนเลยนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับก็เดี๋ยวจะดำเนินการ
เป้ ก็น่าจะ
ฉีด
สามสี่เป้
นะครับ เพื่อบำรุงต้น
ได้ สามสี่เป้
นะครับ เพื่อให้สมบูรณ์แข็งแรง นะครับ
เพื่อได้รับ
เพื่อจะรับ หน้าหนาวที่จะมาถึงครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
นี้ก็สวัสดีครับ